ผมจัดให้เหมือนเดิมนะครับวันนี้迈90,004นะครับกับ Toyota All New Camry นะครับ Hybrid 2.5H V n a v y มาพร้อมหลังคาสันลูปบอกไฟฟ้าคู่หน้านะครับตัวรถกันนี้เพิ่งซื้อเข้ามานะครับสีขาวมุกนะย้ำเลยนะสีขาวมุกนะครับราคา8 9 9ฟังไม่ผิดนะถูกมากนะ8 9 9นะครับใครต้องการนะครับใครสนใจนะครับไปชมดีเทลรายละเอียดพร้อมกันในคลิปนะครับตัวรถยังไม่ได้ร้างยังไม่ได้ปรับสภาพเลยรถเพิ่งซื้อเข้ามาสวยๆแบบนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับครับวันนี้อยู่ผมเนทอโต้นะครับผมกลับมาแล้วนะครับวันนี้ผมมี t o y o t a c a m มปเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับสีขาวผมบอกเลยว่าคันนี้ครพิเศษพิเศษตรงไหนนะครับนะเดี๋ยวผมแจ้งก่อนเลยคันนี้คือรุ่น2 5 H V Navy นะครับตัวรถปี2019นะครับเป็นรถรอบล่าสุดที่เราเพิ่งซื้อเข้ามานะครับมีทั้งพรีเมียมแล้วก็ navy นะครับแต่วันนี้ผมเลือกเอาสีขาวคันนี้มารีวิวก่อนเพราะว่าสีขาวคันนี้นะครับคือ2 5 H V Navy นะครับปี2019นะครับ นะราคานะ899,000บาทครับและเลขไม่นะ90,000กิโลนะครับเลขไม้90,000กิโลน้ถ้าผมจำไม่ผิดนะไม้90,000นะครับใครหาไม่หลักหมื่นอยู่นะครับวันนี้ผมจัดให้แล้วนะครับรถเพิ่งซื้อเข้ามานะครับยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะครับคันนี้เลขไม้94,000กิโลนะครับ94,000กิโลรถป้ายแดงมือเดียวนะครับเป็นรถสำรองหน่วยงานปลดประจำการเข้ามานะครับแล้วก็แน่นอนนะสำหรับรถไฮบริดนะครับ ตัวระบบแบตเนี่ยเรารับประกันนะของศูนย์ยนไม่ใช่เราศูนย์โตโยตานะครับรับประกันถึงปี2029นะครับและรถทุกคันที่ส่งมอบจากบริษัททอโต้นะครับรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ถึงปีทั่วประเทศที่4ชั่วโมงนะครับพร้อมบริการฉุกเฉินใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาเรียกได้กี่รอบเรียกซ้ําๆได้เลยนะครับนะแบตหมดน้ํามันหมดรถตร์ทไม่ติดนู่นนี่นั่นน,นะรเรียกใช้ได้เลยตรงนี้เป็นบริการฉุกเฉินที่เรามีให้นะครับ24ชั่วโมงและคันนี้ก็คือราคาพิเศษ คือหลักๆก,ก็คือมันเป็นสีขาวมุกแลวก็ราคาพิเศษ899 899ไม่90,000นะครับทะเบียน6075คันนี้มาก่อนได้ก่อนเลยนะครับนะบพอเป็นรถไฮบริดไฟหน้าก็เหมือนเดิมที่ผมบอกเป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็ตรงเส้นๆตรงเนี้ยมันจะเป็น LED นะครับคันนี้ก็มีเซ็นเซอร์หน้า2จุดนะครับไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับแล้วก็โลโก้ที่บ่งบอกความเป็นไฮบริดนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ราคาเอื้อมถึงได้เลยนะครับไม่แรงไม่แรงนะผมมาผม่ผมารุนนี้เข้ามาขายตั้งแต่ราคา1ล้าน หนึ่งล้านห้าหมื่นหนึ่งล้านสองแสนตอนนี้ราคาเหลือแปดเก้าเก้าครับกินด,ดูสี 4, ขาวมุกด้วยนะแปดเก้าเก้าเท่านั้นนะครับชุดกันชนหน้าสนิทแบบนี้ตัวรถสีเดิมทั้งคันบางมากนะรถยังไม่ได้ล้างเลยคันนี้นะครับล้อแม็กนะเป็นอลลอยนะครับดิสเบรกสีล้อนะครับคันนี้ยางปียี่สิบสองนะครับมิชลินพายเมซีนะนุ่มหนึบนะขับง่ายขับสนุกนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับตรงปลายมีไฟเลี้ยวเหมือนเดิมแล้วก็มาพร้อมระบบบายสปอร์ต มาพร้อมระบบบายสปอรนะเป็นแจ้งเตือนการชนด้านข้างนะครับของ t o โยต้าแฮ r y นั่นเองนะครับตรงนี้นะมันจะเป็นสัญญาณมีเสียงเตือนแล้วก็มีไฟขึ้นนะครับนะตัวรถได้เป็นสีขาวมุกราคา899เท่านั้นนะครับ0 6 2 6 4 0 7ส7 6นะครับใครสนใจคันนี้ก็รีบโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนนะครับนะผมไม่ดูเต็มเตมพันนะว่าสีสวยขนาดไหนนะครับรถเพิ่งซื้อเข้ามารถล่าสุดนะครับสีขาวมุกสีขาวมุก 8 9 9คันเดียวไม่น้อยราคาถูกนะสุดจัดเลยคันนี้นะครับ8 9 9ฟรีดาวผ่อนประมาณ1 6ื่นหกว่าๆหน่อยๆนะครับผมพูดข้างวดชัดเจนนะผมไม่ได้หลอกว่าแบบฟรีดาวผ่อนหมื่นเดียวอย่างเงี้ยไม่ใช่นะรถห0แสนนะรถห0แสนรถ7 0 0ดแสนรถ8 0ดแสนอ่ะรถ8 0ดแสนนี่ก็ผ่อนหมื่นหกแล้วอันนี้8 9 9นะถ้าไม่ดาวก็ผ่อนหมื่นหกกว่าๆนะครับปลายท่อออกซ้ายนะเป็นรถไฮบริดนะรถน้ำมัน ท่อขวาถ้าเป็น2.5ท่อคู่แต่ไฟท้ายด้านหลังเป็น Fu ไดีเป็น f u ไอวนะครับพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลัง4จุดนะครับก็คาดหลังใหม่เหมือนเดิมนะครับเป็น Min o r c h a n g นโลโก้นะครับเป็น Minor c h a n g นโลโก้ตัวมันจะแคบลงนะครับไฟท้ายแท้เดิมโรงงานหมดเลยนะตัวรถคันนี้เราเพิ่งซื้อเข้ามาเราเพิ่งซื้อเข้ามานะครับต้องบอกว่าเราซื้อเข้ามาหลายคันตอนรถล่าสุดเนี่ยจะเป็นม่แบบว่า 6. กหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่น นะครับแต่2.5 SV Navy คันนี้นะครับไม้90,000นะครับราคา899คือน่าจะถูกที่สุดในร้านละถูกที่สุดในบริษัทละนะครับนะอีกคันนี้ไม่60,000เป็น Navy เหมือนกันนะครับนะเดี๋ยวให้ดูตัวรถนะครับด้านในนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะอันนี้รถเราเพิ่งซื้อเข้ามานะครับผมสาบานเลยว่าผมยังไม่ได้ล้างจริงๆนะมันก็จะมีร่องรอยของตัวรถอยู่นะครับนะรถยังไม่ได้เก็บสีไม่ได้ทําอะไรเลยรถเพิ่งเอาเข้ามาแบบนี้ นะครับประตงประตูยังมีค่าฝุ่นค่าอะไรอยู่เลยนะครับนะอันนี้ผมให้เห็นสภาพแบบเรียวๆแบบสดๆเลยนะครับนะเทมเี่ไฮบริดดียังไงนะครับหลายท่านสงสัยว่าทำไมต้องใช้ไฮบริดนะครับ mm hmm. ผมบอกเลยว่าตอนนี้นมันมันน่าจะเป็นรถประเภทเดียวนะเรียกเป็นประเภทละกาันที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะสลับไฟฟ้าแล้วมันเสถียรที่สุดนะครับ mm hmm. คุณไม่ต้องไปรอจุดชาร์จคุณไม่ต้องจองนู่นนี่นั่นให้เสียเวลา คุณใช้รถไฮบริดคุณขับไปได้ทุกที่ทุกเวลานะครับระบบทํางานอัตโนมัตินะครับจะวิ่งน้ํามันวิ่งไฟฟ้านะครับเขาจะตัดประมวลผลของเขาเองนะครับตามกล่อง ECU ของเขานะครับนะตัวนี้ก็เป็น Navy นะบอกเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็มาหลังไฟฟ้ามีให้เหมือนเดิมนะครับ a i r b a บ9าใบนะครับสำหรับตัวนี้เป็นรถปี19 Airbag 9ใบมีแอร์หลังมีหลังคาซันรูฟให้เรียบร้อยบอไฟฟ้าคู่หน้านะครับมันะมีหลังคาซันรูฟมีแอร์มีให้เรียบร้อยนะครับ คงสร้างตัวรถนะครับแน่นอนนะมีแถบสีเขียวอยู่ตัวนี้นะครับอันนี้ก็บ่งบอกได้เลยว่ารถคันนี้ไม่เคยเคลมสีน,ะส,นะสีตรงนี้กับสีตัวนี้ต้องตรงกันนะครับถ้ารถเคยเคลมสีด้านในเนี่ยตรงนี้เขาจะพนทับไปเลยนะครับไม่ได้ว่ารถเกิดอุบัติเหตุอะไรนะมันเป็นพฤติกรรมปกติของคนใช้รถแล้วมีประกันศูนย์ซ่อมห้างนะครับมานคข้างนี้ละพัยมีให้นะเป็นพฤติกรรมปกติเพราะคนจ่ายประกันศูนย์นะ่ะป้ายแดงอะ่ะ ซซ่อมห้างอะ่ะมันแพงค่าเบี้ยมันสูงแล้วช่วงปีสองปีอะ่ะเขาใช้รถอะ่ะคือรถจะไม่เฉียวไม่ชนไม่อะไรหรอกแล้วพอประกันมันจะหมดอะ่ะเขาก็เลือกที่จะเอารถไปเคมลมสีรอบคันนะครโดยหลายท่านที่เลือกซื้อรถมือสองบางทีก็จะตื่นตระหนกนะครับว่าอ้ยรถทำสีมามีบันเทิงหรือเปล่าเปล่ามันเป็นพฤติกรรมของคนทั่วไปของคนปกติเลยนะครับอย่างเช่นคุณมีรถที่บ้านหนึ่งคันนะครับแล้วรถแบบโดนลอยโดนแมวโดนหมาอะไรอย่างเงี้ย คุณไปเคมสีแล้วคุณมาขายต่อเป็นรถบ้านเอารถบ้านมาขายให้บริษัทบริษัทที่รับซื้อรถยนต์ซื้อไว้นะครับพอซื้อไว้ปุ๊บเอารถมาตั้งขายกลายเป็นว่าลูกค้าที่มาซื้อต่อดูเป็นรถเก็บสีนะครับอันนี้ผมชี้แจงให้ชัดเจนนะจะได้เข้าใจตรงกันว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับตอนนี้นะครับใครที่ต้องการรถมือสองนะผมบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่าอ่าเขาเรียกว่ากฎหมายสคบนะคุค้มครองผู้บริโภคนะครับเขาดูแลอยู่แล้วนะครับตัวรถสมัยนี้นะครับคัดโครงสร้างคัดบอดี้ นะครับคดประวัตินะครับไม่งั้นนะขายไม่ได้แน่นอนขายไม่ได้แน่นอนนะครับนะเพราะว่าถ้าซื้อไปแล้วมีปัญหาโน่นนี่นั่นบริษัทรถนต์ที่ขายเนี่ยโดนปิดนะครับนะแค่เอาง่ายๆใบสคบใบแจ้งราคาขายที่อยู่หน้ารถเนี่ยรถซื้อเข้ามาต้องใส่แล้วรถซื้อเข้ามาต้องใส่แล้วถ้าเกิดมีสคบมาตรวจบริษัทแล้วบริษัทผมติดถนนใหญ่นะเขามาตรวจเงี้ยปุ๊บเอากลายเป็นผมมาหลอกลวงลูกค้าว่าทําไมขายรถไม่มีใบสคบหน้ารถ โกงราคาหรือเปล่านู่นนี้นั้นแค่นี้บริษัทก็โดนปิดแล้วนะครับโดนปิดเพราะว่าโดนปรับด้วยนะครับราคานี้เลขไม่เก้าหมื่นเท่านั้นนะครับเลขไม่เก้าหมื่นเท่านั้นนะร,รถสวยๆบอกไฟฟ้าคู่หน้าปรับแปดทิศทางมีดันหลังเมมโมรี่ซีสองจุดเหมือนเดิมแต่ไอตัวดีเทลรายละเอียดพวกนี้นะครับหลายๆท่านที่เป็นแฟนเพจเอฟซีนะรู้อยู่แล้วนะกระจกออโต้สีบานอะไรทุกอย่างนะครับแต่วันนี้ผมมาที่ดูแล้วก็ผมอธิบายให้ฟังว่าอ่าสีรถ ควรเป็นแบบไหนการเลือกสีรถควรทํำยังไงนะครับระบบออปชั่นเรื่องการใช้งานครบถ้วนอยู่แล้วนะครับก็ทักชั่นคอนโทรลเปิดฝาท้ายเปิดฝาถังน,น้านํามันปุ่มพุชสตาร์ทพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับมีล็อกความเร็วนะล็อกความเร็วตัวนี้มีทุกมีแทบทุกคันนะครับตัวนี้เป็น h ฮดวีในวีนะฮะก็จะเป็นคูซคอนโทรลอย่างเดียวจะไม่มีตัวแอดัพตีฟนะครับระบบไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับที่ปัดน้ำฝนออโต้นะร,ระบบเกียร์แพดเดิลชิพมีมาให้ นะครับพวงมาลัยหนังสามกานแล้วก็เป็นแหลกไฟฟ้าแบบใหม่แบบเบาๆแบบนี้นะครับนะเดี๋ยวให้ดูเลขไม้ก่อนผมผมออนสวิตไว้เฉยๆแล้วกันนี่นี่เลขไม้นะครับเก้าหมื่นสี่พันเก้าหมื่นสี่พันน้ำมันครึ่งถังนะครับนะเครื่องยนต์สองจุดห้านะครับทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับหน้าจอก็เป็นจอทัชสกรีนนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับระบบแอร์เป็นดูเออรโซนตรงนี้นะครัวายเลสชาร์จมีให้เหมือนเดิมด้านล่างนะครับโหมดการขับขี่4โหมด อีโคโนมอลสปอร์ตแล้วก็ EV เบรกปือไฟฟ้าเป็นออโต้เบรกโฮได้ด้วยนะครับแล้วก็หลังคงหลังคาสรุปมีให้ครบนะครับมีพรมให้เรียบร้อยคันนี้นะครับถือว่ารถสมบูรณ์นะครับน้ำมาหมื9นะครับราคา899คันเดียวเลยนะขายถูกมากนะ899นะครับขายถูกมากๆนะครับเปิดห้องเครื่องมาอันนี้คือรถที่เราเพิ่งซื้อมานะครับมันจะมีฝุ่นมีอะไรอยู่นะผมให้เห็นแบบสดๆเรียๆแบบนี้เลยนะครับวิธีตรวจเช็ควิธีดูนะ อันนี้คือเปิดประปุ๊บดูด้ตาเปล่านะผมให้ดูข้างบนก่อนนะครับว่าสติกเกอร์ทุกอย่างเนี่ยแปะใหม่หรืออันเก่านะครับเราเอามือรูปรูปดูได้นะครับนะบถ้าอย่างเงี้ยเดิมนะเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมนะสีทุกอย่างแถบเขียวเขียวนะครับแล้วก็ซีนด้านบนเนี่ยถ้าเป็นซีนเดิมเนี่ยมันจะกดเข้าแบบนี้เหมือนที่ผมกดนะครับถ้าซีนเปลี่ยนมันจะเป็นซีนยางมันจะนิ่มถ้าซีนทําสีซีนมันจะแข็ง นะครับแล้วก็สังเกตสติกเกอร์ตัวนี้หเหรียญ5้าเหรียญบาทเนี่ยมันต้องอยู่แต่มันไม่อยู่ก็คือไม่ไม่ผิดปกตินะเพราะว่ามันอยู่ใต้ฝากระโปรงเปิดปิดฉีดน,น้านะครับแล้วก็หัวน็อตฝากระโปรงนะครับตัวหน้านาด้านบนจะมี2จุดตรงนี้นะครับถ้าไม่แกะเนี่ยยังไงก็ปลอดภยัยถ้าแกะก็ต้องมาดูต่อว่ามันแกะเพราะอะไรแต่อย่างเช่นคันนี้มันไม่แกะเห็นไหมเพราะมันไม่แกะปุ๊บแก้มไม่แกะตัวล่างไม่แกะ เน,นี่ยอันเนี้ยไม่เคยทําอะไรแน่นอนนะตัวแก้มกับกระโปรงเดิมนะครับแล้วก็พวกกระโหลกตรงนี้นะครับก็ดูเม็ดอาร์คตามรอยจุดเชื่อมตามจุดเชื่อมเม็ดอาร์คหนึ่งสองสามนะครับนะบแล้วก็เม็ดอาร์คครบนะครับแล้วก็พวกแขนต่งตางๆเนี่ยเราต้องดูตามจุดเชื่อมนะครับว่ามันสมบูรณ์ไหมนะครับถ้ามันแปลกตาไปนะครับเราสังเกตได้เลยนะครับวิธีดูรถซื้อรถกับบริษัทขายรถยนต์มือสองนะอ่ะผมเป็นเซลล์ผมยัง ชี้ให้ลูกค้าดูเลยว่าเออต้องสังเกตรตรงไหนตรงไหนรถมีอะไรอย่างนี้นะครับนะตัวบนตัวล่างนะครับแน่นอนเนี่ยเหมือนเดิมตามที่ผมบอกนะครับจริงๆหลายท่านก็เอ้ยดมดูรถไม่เป็นหรอกเนี่ยผมเวลาลูกค้ามาหาผมเนี่ยผมก็จะบอกแบบนี้ว่าพี่ดูตรงนี้ตรงนี้เป็นอย่างนี้นะครับจะได้ตัดสินใจได้ง่ายๆเพราะว่าลูกค้าที่มาหาผมผมเข้าใจว่ารถที่เป็นแคมเปรอ่ะผมโดนเกือบทุกคันเลยนะลูกค้าพาช่างแล้วพาช่างดังมาด้วยนะ ผมก็ยินดีให้ตรวจทุกอย่างทดลองขับได้หมดช่างเป็นคนขับลูกค้าไปผมไปนะถ้าตรงไหนต้องแก้นะช่วงลงช่วงล่างนิดนุง่งนิดหน่นอยอย่างเงี้ยก็แจ้งมาได้เลยนะครับผมยินดีสบายใจทั้งของฝ่ายนั้งผู้ซื้อผู้ขายน้บคันนี้899,000บาทนะครับ Toyota Camry 2.5 h ฮต n ีนเวีครับ